บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย
ครับ
ยังคงใช้ได้อย่างต่อเนื่อง นะครับยังไม่มีการหมดอายุ
อืม ครับ
และยังไม่มีการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่
อ๋อแสดงว่าคนที่มีอยู่ใช้เหมือนเดิม
ครับ เหมือนเดิมนะฮะซึ่งในเดือนมกราคมปีหกห้าเนี่ย
อืม ครับ
หลักๆเนี่ยก็จะใช้ได้เจ็ดรายการ
อืม
นะครับรายการที่หนึ่งเป็นวงเงินซื้อสินค้า
ครับ
นะครับของกินของใช้ท
อืม
ี่ร้านธงฟ้านะครับสองร้อยและสามร้อยบาทตามเกณฑ์รายได้
ครับ
นะครับรายการที่สองเป็นวงเงินค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะ รถเมล์รถไฟ รถไฟฟ้า
รถไฟเรือเมล์ลิเกตำรวจเกี่ยวไหมไม่เกี่ยว <laughs> ครับ
ไม่เกี่ยว รถใต้ดิน รถบขสนะครับคนละห้าร้อยบาท
ครับ
รายการที่สามเป็นวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มนะครับ
อืม
สี่สิบห้าบาท
ครับ
ต่อรอบสามเดือน
อือฮึ
รายการที่สี่เป็นวงเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้า
ครับ
ไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาท
สิบห้าบาท
หนึ่งครัวเรือนใช้ได้หนึ่งสิทธิ์นะครับก็ตามที่จ่ายจริง
อืม ครับ
คือค่าไฟในเดือนธันวาคมเนี่ยถ้าท่านใช้ไม่เกินเกณฑ์สามร้อยสิบห้าบาท
ฮะ
ท่านก็จะได้รับเงินช่วยเหลือตามที่ท่านจ่ายจริง
ครับผม
สมมุติค่าไฟเดือนธันวาสามร้อย
อือฮึ
ท่านก็จะได้รับเงินช่วยเหลือสามร้อยโอนเข้าบัตรในวันที่สิบแปดมกราคม
ครับผม
ก็สามารถนำบัตรไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลย
อืม
แต่ถ้าเกิดเดือนธันวาคมใช้ไฟเกินเกณฑ์สามร้อยสิบห้าบาท ก็ไม่ได้รับเงินช่วยเหลือ
ครับสามร้อยสิบหกบาทอะไรเงี้ยไม่ได้
ไม่ได้เลย
อือฮึ
นะครับและรายการที่ห้านะครับเป็นเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปา
ครับ
นะครับก็ได้หนึ่งร้อยบาท
อืม
ต่อเดือนนะครับหลักเกณฑ์เนี่ยคล้ายๆกับค่าไฟก็คือในเดือนธันวาคมเนี่ยท่านต้องใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์สามร้อยสิบห้าบาท
ครับ อืม
หนึ่งครัวเรือนใช้ได้หนึ่งสิทธิ์ถ้าใช้ไม่เกินเกณฑ์เนี่ยท่านก็จะได้รับเงินช่วยเหลือหนึ่งร้อยบาท
อืม
โอนเข้าบัตรในวันที่สิบแปดมกราคม
ครับ ไอ้เกณฑ์
กดเป็นเงินสดได้
เกณฑ์ที่คุณต้นบอกสามร้อยสิบห้าบาทจริงๆเนี่ยเขาเพิ่มให้มาเนาะใช่ไหมครับเพิ่มให้มาโหแล้วเพิ่มยาวเลยนะเนี่ย
ครับ ใช่เพิ่มเพดานให้ อ่าคือก่อนหน้านั้นเนี่ยได้ได้น้อยกว่านี้
อืม ครับ
อ่าแต่ว่า
อืม
ก่อนหน้านี้มีการเพิ่มเพดานก็เป็นการช่วยเหลือได้มากขึ้น
อืม ครับ
นะครับก็บ้านไหนเนี่ยใช้สิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟอยู่แล้วก็ใช้สิทธิ์ได้ต่อเนื่องแต่บ้านไหนถ้ายังไม่เคยใช้และต้องการจะใช้สิทธิ์เนี่ยต้องไปลงทะเบียนใช้สิทธิ์ก่อน
อืม อืม เอ๊ะ แล้วผู้พิการล่ะคุณต้น
อ่าผู้พิการได้เหมือนกันนะครับก็ได้เ,
อืม
เงินพิเศษสองร้อยบาท
อ๋อครับ
ผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
อืมอืมอืม
นะครับสองร้อยบาทก็จะโอนเข้าบัตร
ครับ
ยี่สิบสองมกราคมนะครับก็ไปกดเป็นเงินสดได้
อืม ครับ
นะครับและอีกหนึ่งรายการคือรายการที่เจ็ดนะครับอันนี้เป็นเงินพิเศษจากทางปตท.
อ๋อ ครับ
สำหรับผู้ถือบัตรที่เป็นกลุ่มร้านค้าหาบเร่แผงลอยขายอาหารต่างๆเนี่ย
อืม ครับ
ก็จะได้ส่วนลดสำหรับการซื้อก๊าซของ พี ที
อื
ของปตท.นะครับได้ส่วนลดหนึ่งร้อยบาทเมื่อนำไปซื้อก๊าซกับร้านที่ร่วมโครงการทั่วประเทศ
ม คือได้ อันนี้คือได้ทันทีเลย
ได้เลย
อื
นะครับแต่ว่าดูป้ายนิดนึงว่าร้านนี้เขาร่วมโครงการ
ม ครับ
พี ที กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่
อืม
ก็จะได้ส่วนลดนะครับนี่เป็นเจ็ดรายการหลักสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนมกราคมปีหกห้าส่วนที่มีข่าวลือว่าได้เงินพิเศษ
ครับ
หนึ่งพัน บาทบ้าง
อ่า
สามพัน บาทเป็นของขวัญปีใหม่บ้าง
ครับ
อันนั้นเป็นข่าวปลอม
ไม่มี
ไม่มีนะฮะไม่มีนะครับก็ตอนนี้ไม่มีมาตรการเงินพิเศษเพิ่มเติมสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ยังคงได้รับสิทธิ์เป็นประจำต่อเนื่องทุกเดือนเหมือนเดิมยังไม่มีเงินพิเศษแต่อย่างใดในช่วงนี้ครับ
อืม ครับ อืม ใช่ ทีเนี้ยก็ต้องมาติดตามกันว่าในช่วงต้นปีนะฮะ
อืม
มีพอมีมีประชุมครม
ครับ
หรือว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรพวกนี้นะครับเราก็ต้องติดตามต่อเนาะ
ครับ
ว่าบัตรอย่างที่คุณต้นว่าจะใช้ได้ต่อเนื่องสักเท่าไหร่
อืม
นะครับแต่ เขาเรียกอะไรเงินพิเศษตอนนี้ยังไม่มีจริงๆไม่มี
ไม่มี มีแต่เงินประจำเดือนเหมือนเดิมนะครับ
ใช่ใช่นะครับ